สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพามาดูเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ เป็น Nissan Terra ตัว สองจุดสาม วี แอล เป็นตัว โฟร์ Wheel ครับ ปี สองพันสิบแปด ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย เออเทอร่านะครับผมเอ่อมารีวิวหลายครั้งแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้มันมีอะไรพิเศษพิเศษ เดี๋ยวเราลองไปไล่ดูกันว่าตัวนี้มีอะไรพิเศษเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนอก ด้านนอกเนี่ยถ้าเอ่อเห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นในส่วนของชุดแต่งนะครับ เป็นชุดแต่ง Energetic นะครับ แท้จากโรงงานเลยตัวนี้ ตัวนี้มันเป็นปีโมเดล สิบแปด ก็จริงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมพาไปดูออปชันนี่คือตัวปี สองพันยี่สิบ เลยเนี่ยครับ พอใส่ชุดแต่งเข้ามานี่มันดูรถดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยครับตัวนี้ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ก็มีไฟเลี้ยวนะครับกับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Keyless Go นะครับ มีทั้งด้านคนนั่งแล้วก็คนขับ นะครับ จะมีในส่วนของสปอยเลอร์ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นในลิ้นหลัง เนี่ยลิ้นหลังเขาก็แต่งออกมาแบบมันเป็นท่อคู่เนี่ยครับ ดูสวยครับเนี่ย ครับ โลโก้นะครับ สี่คูณสี่ นะครับ ตัวนี้ที่พิเศษก็คือ เนี่ย ได้ในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วยนะครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับเนี่ย ครับ ตัวนี้ก็ถ้าเป็นในส่วนของ ตัวขับสี่ครับ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะสีน้ำตาลนะครับ ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนด้านหน้า ตัวนี้เขาจะเป็นตัวเตะได้ด้วยนะครับ ถ้าเตะตรงนี้ปุ๊บ ประตูมันก็จะปิด ใช้งานสะดวกครับตัวนี้ ไปดูในส่วนของภายในนะครับ เนี่ยครับ ก็คือเนี่ยตรงนี้จะเห็นได้ชัดกว่าเนี่ยครับ ถ้าเป็นในส่วนของขับสี่ครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ ถ้าขับสองก็จะเป็นสีดำนะอย่างที่ผมเคยรีวิวไว้ นี่ดูสภาพเบาะนะครับ สภาพสวยมาก ตัวนี้แถวสองก็มีในส่วนของ แอร์ตรงคอนโซลกลางให้นะครับ กับแอร์เพดานด้วย ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของทีวีไม้พร้อมเลยนะครับ ติดตั้งมาจากโรงงานเลย เดี๋ยวดูแถวสามกัน นะครับ ในส่วนของแถวสาม เบาะนี่สวยๆเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหน้าเนี่ยครับอย่างผมเรียนไว้นะกุญแจ keyless four มีในส่วนของด้านคนขับด้วยเนี่ยครับพิเศษขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของเนี่ยครับ ในส่วนของลายไม้นะครับ เนี่ยชุดตกแต่งลายไม้นะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนตัวออปชันปี สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นของแต่งแท้จากโรงงานหมดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งมาจากโรงงานเลย เออผมลืมแจ้งไปรถคันนี้เอ่อเป็นรถของเอ่อกลุ่มผู้บริหารจากนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูในส่วนของเบาะคนขับ จะได้เป็น เบาะไฟฟ้านะครับด้านคนขับมาให้ด้วยปรับได้แปดทิศทางแล้วก็ในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยตัวนี้ก็จะมีในส่วนของแอร์แบ็กข้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของม่านแอร์แบ็กตรงนี้ให้ด้วยระบบความปลอดภัยนี่ให้มาเต็มที่ครับคันนี้ไม่ต้องห่วง ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ push start นะครับ เห็นไหมเอ่ยโอเค มาดูเลขไมล์คันนี้กัน ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ครับคันนี้เออ พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมแจ้งก่อนก็คืออ่าตัวเนี้ยจริงๆถ้ารับประกันของป้ายแดงเนี่ยของเขาจะอยู่ในสามปี หนึ่งแสนโลใช่ไหมครับตัวเนี้ยเราขยายระยะเวลาการรับประกันเพิ่มให้อีกหนึ่งปีนะครับ แล้วก็เลขกิโลเพิ่มให้อีก สองหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ ก็ขยายระยะเวลาการรับประกันก็สามารถเข้าศูนย์นิสสันได้ทุกที่นะครับ ทั่วประเทศเลยอ่าเนี่ยครับก็ในส่วนของแอร์แบ็กข้างนะครับ แล้วก็ด้านคนขับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Cruise Control นะครับแล้วก็ระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับ อ่าแล้วตัวนี้ก็การกดเรียกดูข้อมูลนะครับเนี่ยจากเรือนไมล์ตรงกลางครับ ครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องรอบคันให้ด้วย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง ตัวเนี้ยเขาจะมีในกล้องกล้องเนี่ยเขาจะมาอยู่ในส่วนของกล้องมองหลังนี่นะครับ แต่ถ้าบางคนไม่ถนัดเนี่ยก็อาจจะสามารถปรับเป็นธรรมดา แล้วก็ในส่วนของเขาจะเป็นในกล้องแบบ เนี่ยครับกล้องหลังนี่ไม่ใช่กล้องตัวเป็นกล้องหลังนะไม่ใช่ว่ากล้องถอยหลังนะครับก็คือบางทีเวลาเรานั่งเนี่ย สามแถวเนี่ยบางทีเราใช้กระจกตัวนี้มันจะมองไม่เห็นก็คือเขาจะเป็นเชื่อมทางกล้องให้ด้วยแต่ก็แล้วแต่ถนัดนะครับบางคนอาจจะไม่ถนัดก็ปรับเป็นกระจกธรรมดาได้ ครับ ตัวนี้วิทยุเป็นของ Kenwood นะครับจากโรงงานตัวนี้มันจะมีในส่วนของระบบ Navigator ให้มาด้วยนะครับ ขยับลงมาก็จะเป็นในส่วนของ แอร์นะครับ แอร์ ดิจิตอลนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้ครับขยับลงมาก็เป็นในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับการปรับนะครับ Two wheel drive four high four low นะครับนะเนี่ยครับแล้วก็การป้องกันการเนี่ยครับเวลาเราลงทางลาดชันเนี่ยก็จะมีระบบตัวนี้ช่วยด้วยตัวนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จไฟนะครับตรงนี้หนึ่งจุด ด้านล่างก็เป็นสายเสียบ ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ครับเกียร์สามารถปรับเป็นแมนนวลได้นะครับบวกลบได้ครับ นี่ก็ระบบแจ้งเตือนนะครับอันนี้ก็เป็นการพับเบาะนะฮะเดี๋ยวผมลองพับให้ดู ในส่วนของเบาะแถวสองครับเวลา จะขึ้นลงเนี่ยครับ อ่าเนี่ยครับเขาก็จะพับขึ้นมาให้เลยครับอ่ะขยับมาต่อมาก็จะเป็นในส่วนของที่วางแก้วนะครับก็จะมีในส่วนของลายไม้เพิ่มเติมมาให้ด้วย มาในส่วนของเก๊ะคอนโซลกลางนี่มีจุดชาร์จไฟตรงนี้ให้หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ ตรงคอนโซลด้านบนอีกหนึ่งจุดครับ มาในส่วนของเก๊ะนะครับใต้คอนโซลครับรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดมากนะครับอาจจะดู ไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะครับมาให้ดูสภาพกันก่อนว่าสภาพเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาแจ้งราคาให้ทราบกันครับ ครับมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะครับ นี่ครับ ดูแนวฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับสบายใจได้รถกลุ่มผู้บริหารพวกนี้ครับค่อนข้างสบายใจได้นะครับรถเนี่ยไม่มีการชนอย่างแน่นอนนะครับอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปครับแต่ว่าไม่มีการชนแน่ครับเนี่ยดูรอยเม็ดอาร์คเนี่ยครับ รูปั๊มต่างๆนะครับคมชัดสวยนะครับ เนี่ยครับมาดูในส่วนของเนี้ยหัวน็อตเนี่ยครับไม่มีรอยไขนะครับ เดิมๆมาเลย แก้มก็เหมือนกันนะครับ สวยๆมาเลยครับเนี่ยไม่มีรอยไขเลยนะครับ มาในส่วนของคานหน้าเนี่ยครับผมอย่างอย่างที่ผมได้สังเกตเนี่ยอย่างพวกบุตรพลาสติกพวกเนี้ยถ้ามีการถอดมีอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันจะบิ่นก่อนมันจะบิ่นง่ายอยู่แล้วพวกพลาสติกพวกเนี้ยครับมันจะมีรอยงัดรอยไขอยู่แล้วครับอันนี้ก็เดิมๆนะครับไม่มีเลย ครับมาในส่วนของแก้มซ้ายนะครับปกติหมด นะครับน็อตฝากระโปรงด้านซ้ายนะครับ ไม่มีรอยไขเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับพันสองร้อยเอ่อพันสามร้อยซีซีนะครับเทอร์โบคู่นะครับเป็นเครื่องในนาวาร่าตัวใหม่นี่แหละครับ ให้อัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดมากครับตัวนี้ สำหรับเทอร่าตัว สองจุดสาม วี แอล นะครับ โฟร์ wheel drive ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะครับรถผู้บริหารจากนิสสันมอเตอร์นะครับ ได้ทั้งชุดแต่ง Energetic นะครับฝาท้ายไฟฟ้าลายไม้ด้วยของเราตั้งราคาไว้อยู่ที่ เก้าแสนสามพัน บาทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่นะครับสามารถกดติดตามทางช่อง YouTube ผมไว้ได้นะครับจะมีรถสวยๆใหม่ๆมาลงให้ดูอยู่เสมอนะครับหรือสามารถโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง แปด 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 เจ็ด ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ